โอเคครับ อยู่กันในเกม CarrieVerse กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมา เล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ คลิปนี้นะครับมาถอนเงินอีกแล้วครับนะเราจะมาถอนเหรียญตัวเซเลบกัน ซึ่ง รอบนี้นะครับ จะ โอนไปยัง Gate.io เลยนะครับ และ Gate.io คืออะไร Gate.io ก็คือ Exchange หนึ่งนะครับที่ เหมือนกับ Binance นั่นแหละนะครับ ก็คือเอาไว้แลกเปลี่ยนเหรียญแต่ว่า เหรียญตัวเนี้ยนะครับ ซึ่งเรากำลังจะแลกเหรียญไปเป็นเหรียญ CVTX เนี่ยนะครับ มันไม่มีอยู่ใน Binance เนาะนะครับ แต่ว่าจะมามีอยู่ใน Gate.io นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปแลกที่ Gate.io นะครับ และเราค่อยดึงเหรียญจากตรงนั้นเนี่ยนะครับ กลับไปยังกระเป๋าของเราอันไหนก็ได้แล้วแต่สมมุติเพื่อนๆใช้ Binance อยู่เป็นประจำใช่ไหมครับ แต่ว่า Binance เนี่ยเขาไม่มี CVTX นะครับ ไม่มีเหรียญ CVTX อยู่ เราก็ต้องไป โอนไปยัง คอนเซปต์ก็คือเราจะต้องเอา Celeb เนี่ยนะครับแลกเปลี่ยนจนไปถึงเหรียญ CVTX ให้ได้ นะครับ และ โอนไปยัง Gate.io นะครับ และก็ไปแลกเปลี่ยนนะครับ อาจจะเป็นแลกเปลี่ยนไปเป็นเหรียญอื่น เหรียญอะไรก็ได้นะครับ อย่างเช่นUSDT อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็ค่อยโอนกลับไป ยัง Binance ก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูแล้วกันเนาะ โอเค เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวนะ ผมต้องล็อกอินอันนี้ ค้างไว้ด้วยนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค อย่าลืมนะครับว่า เหรียญเนี้ยมันอยู่บน chain อะไรนะครับ นะมันอยู่บน chain Polygon เนาะนะเห็นไหมมีเหรียญ CVTX อยู่นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำให้มา Exchange ไม่แนะนำว่าให้มา Exchange บน MetaMask นะครับ เพราะว่าแพงมาก คือเราจะได้ เหรียญเนี่ย น้อยลงมากๆเลยนะครับ ไม่คุ้มนะ เพราะนั้นไปแลกที่ Gate.io ดีกว่านะครับ โอเค งั้นมาต่อเลยนะครับ เหรียญที่อยู่ในเกมนะครับ เราต้องทำการเชื่อมกับตัว เว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ ก็คือ w3con นะครับ .carrieverse.io นะครับ ซึ่งถ้าเราเชื่อมกระเป๋าเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะ เวลาเรากดดูที่กระเป๋าเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเหรียญเราอยู่ตรงนี้ นี่คือเหรียญในเกมนะครับ และ เดี๋ยวผมแนะนำก่อน ตรงนี้คือเหรียญในเกม CV Inventory เนี่ยก็คือเหรียญในเกม นะครับ ตรงนี้ Kling Wallet เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญที่เรากำลังจะเอาไปข้างนอกแล้ว นะครับ โอเคนะ เพราะนั้นเราเอาตรงนี้ มาก่อน นะครับ ตอนนี้ผม Connect ไปเรียบร้อยแล้ว ผมจะทำการแลกไปเป็นเหรียญ Fandom ก่อนนะครับ นะ ก็ คลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเราก็เลือกเหรียญ Celeb ไป นะครับ และเราก็เลือกเหรียญ P Fandom นะครับ เขาบอกว่าให้ทิ้งอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีการเปลี่ยนกฎแล้วหรือเปล่านะครับ แต่ว่าปกติเขาให้ทิ้งไว้ที่ 10,000 เหรียญเนาะ นะครับอ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวผมใส่ไว้ที่ 800,000 นะครับ ผมมีอยู่ 800,000 เนาะ แล้วผมทิ้งไว้เท่านี้ นะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ นะ ในขณะเดียวกันนะครับ ตอนผมทำผมขออนุญาตถ่ายรูปไปด้วยนะเป็นการบันทึก นะครับว่า รอบนี้ถอนประมาณนี้นะครับ โอเค อ่ะผมถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกด swap เลย เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ swap เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า swap เรียบร้อยมันไม่ได้แปลว่าเข้าทันทีนะ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งนะ เห็นไหม เหรียญยังไม่เข้า แต่เหรียญเซเลบหายไปแล้วนะครับ เหลือ 50,000 กว่า แต่เหรียญ P Phantom ยังไม่เข้านะ เหรียญ P Phantom รอแป๊บหนึ่งนะครับ เหมือนกันครับ เวลาที่เราโอนเหรียญออกไปเนี่ยนะครับ เหรียญ CVTX เนี่ยนะครับ มันจะต้องรอ confirm ค่อนข้างนานหน่อย นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อาจจะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันนานเกินไปผมอาจจะมีตัด คลิปให้มันย่อลงหน่อยหนึ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่นานเกินไปเนาะ โอเค เรา confirm ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนแรกก็งงว่า เอ้ย ทำไมเหรียญไม่เข้า อ๋อ พอไปอ่านมาเขาบอกว่าต้องรอ confirm เท่าไหร่เท่าไหร่ด้วย นะครับ ก็ใช้เวลานานพอสมควร นะครับ โอเค เดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะ แต่ว่าตอนนี้ เราไม่มีเหรียญแล้วนะ เนี่ยเหรียญเราเหลือแค่ 50,000 กว่านะครับ เดี๋ยวเราไปเช็ค ตัวนี้ก่อน นะครับ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราทำการแลกเหรียญไป นะครับ แล้วเราจะได้กลับมาประมาณแสนกว่าๆเนาะ แสนกว่า P Fandom นะครับ แต่ว่าจากเดิมเนี่ยมีเหรียญอยู่แล้ว ประมาณ 10,000 เดี๋ยวนะ ประมาณ 1,107 นะครับ นี่ผมถ่ายรูปไว้ รอแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมมาเช็คในกระเป๋าตรงนี้ก่อนว่าผมมีเหรียญอะไรเหลือบ้างนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้องแลก จาก P Fandom ไปเป็น Fandom ธรรมดาแบบนี้นะครับ โอเค เนี่ยเดี๋ยวเราจะแลกตรงนี้นะเราจะแลกตรงนี้ นะครับเดี๋ยวผมลองสลับก่อนปึ๊บตอนนี้ยังไม่อัปเดตนะครับยังไม่อัปเดตนะเหรียญยังไม่ขึ้นนะครับ ผมลองแลกปึ๊บดูซิ คลิปก่อนหน้านี้ก็มีนะครับที่ผมทำไว้นะครับกับการ ถอนเงินนะครับถอนเหรียญออกมาตอนนั้นคลิปที่แล้วน่าจะประมาณ 500,000 เซเลบนะครับก็ลองไปดูเอานะครับแต่ว่าผมถอนไม่ครบระบบนะ ก็คือ ไม่ได้ถอนเข้า gate.io นะครับแต่รอบนี้ตั้งใจจะถอนเข้า gate.io จริงๆเลยนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับรอสักครู่หนึ่งนะ เพราะว่า ในขั้นตอนการเปลี่ยนตรงนี้นะครับมันจะต้องรอ confirm หน่อย นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ ไอเว็บ gate.io เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่ ผมต้องไปเปิด Firefox นะ ผมก็งงเหมือนกันว่าทำไม gate.io ผมเปิดใช้ Chrome เปิดไม่ได้ คือมันเปิดได้ครับแต่ว่ามันจะนิ่งอยู่ตรงนี้เลยมันจะไม่มีรายละเอียดด้านล่างบอกอย่างเงี้ยมันจะมีแถบด้านบนแล้วก็พอเวลากด login เนี่ยมันกดไม่ได้ มันไม่มีอะไรขึ้นครับมันไม่มีช่องให้ใส่อะไรเลย ประมาณนั้น นี่ยังช้าอยู่ผมขออนุญาต refresh ทีหนึ่งนะครับ refresh ทีหนึ่ง ขอดูหน่อย ก็ยังไม่เข้านะรอสักครู่หนึ่งนะครับ มีเรื่องแลนมาเกี่ยวข้องด้วยนะเกมเนี้ยนะครับลองไป หาดูแล้วกันเนาะ เนี่ยอันนี้เรามาดู history นะครับ history เนี่ย นะครับต้องรอนิดนึงนะ ยังไม่ confirm นะครับตรงนี้มัน ติด pending อยู่ นะครับ ต้องรอให้ success ก่อน นะ เพื่อไม่ให้นานนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต pause ไว้นิดนึงก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวกลับมา ดูกันใหม่ โอเคครับ อันนี้เป็นคลิปต่อเนื่องจาก ครั้งก่อนนะครับซึ่ง ผมพยายามรวบรวมให้มันอยู่ในคลิปเดียวกันนะครับ เนื่องจากว่า ก่อนหน้านี้นะครับ ผมทำการ swap เหรียญไปใช่ไหมครับเหรียญเซเลบนะครับ แต่ว่ามันใช้เวลานานมากเลยนะครับข้ามวันเลยผมก็เลยต้องตัดคลิปก่อนนะครับหยุดก่อนแล้วก็ มาอัดเพิ่มใหม่นะครับแต่ว่าเอาคลิปมาต่อกันนะครับตอนนี้ผมเช็คล่าสุดแล้ว นะครับก็ เหรียญ P Fandom ก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะ 127,000 นะครับ ส่วน เหรียญ Celeb ก็เหลือ 59,000 นะครับ ก็ตามที่ผม swap เมื่อวานนี้ นะครับ อันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วเนาะนะครับ ข้ามวันมาแล้ว นะครับ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ รอบนี้จริงๆ รอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ แต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้เนี่ยนะครับ ตลาดค่อนข้างสวิงนะครับ เพราะฉะนั้นมีการ โอนเหรียญเข้าออกค่อนข้างเยอะนะครับ โดยเฉพาะ chain นี้ เพราะฉะนั้น chain นี้มันต้องรอการ confirm ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แล้วก็ธุรกรรมเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยใช้เวลาในการ confirm เนี่ยค่อนข้างนานหน่อยอ่ะไม่เป็นไรครับแต่ว่าเหรียญก็เข้าเรียบร้อยแล้วอ่ะงั้นทำเลยเธอทำเลยแล้วกันนะครับ ถัดไปก็เป็นการ ผมจะ swap นะครับ จากเหรียญ P Fandom นะครับ ไปเป็นเหรียญ นี้นะครับ เหรียญ Fandom ธรรมดานะผมไป swap เลย คึบ เช็คนะครับอ่ะโอเคนะครับ ครบนะ120,000นะครับ แล้วผมเปลี่ยนไปเป็น Fandom โอเค ก็ ไม่รู้ได้เท่าไหร่ครับ ลองดูครับ อ่ะสมมุติ120,000 125,000ได้ไหมลองดูครับลองดูครับจะได้ไหม ผม swap เลย อ่ะเรียบร้อยครับ swap ได้ แล้วลองดูครับว่า ใช้เวลานานไหมกว่าจะ swap ไปเป็นเหรียญ Fandom นะครับ อันนี้เห็นไหมครับว่า เมื่อสักครู่นะครับ ก่อนหน้านี้มีการ confirm เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ success เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า เราต้องรอ confirm นะครับ ไอ้ขั้นตอนการ confirm เนี่ยค่อนข้างนานหน่อยนะ อย่างที่บอกคือช่วงนี้ค่อนข้างสวิง ผมไม่แน่ใจว่าต้อง pause คลิปอีกหรือเปล่านะครับ แต่ถ้า pause คลิปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามตัดมาให้อีกทีหนึ่ง นะครับ ก็จะได้เห็นขั้นตอนทั้งหมดนะครับในการถอนเหรียญเนาะ โอเค นี่มาดู history นะครับ เมื่อวานนี้ ก็คือตัวนี้เนาะ โอเค ก็ดูแล้วนะครับ อาจจะต้องรออีกทีหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ตรงนี้ confirm เรียบร้อยแล้ว success ละ นะครับ โอเค ตรงนี้ P Fandom หายไปแล้วนะครับ โอเค เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ Fandom เฉยๆเข้าเรียบร้อยแล้วอันนี้เร็วนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยว ไปเปลี่ยนเป็นเหรียญ CVTX นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ Fandom เปลี่ยนไปเป็น CVTX นะครับ นะก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ เสร็จแล้วไปที่ Swap นะครับ แล้วก็ไปเลือกเหรียญ Fandom นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นเหรียญ CVTX แบบนี้นะครับ ผมเอาทั้งหมดเลยละกันนะครับ แล้วก็ confirm ได้ 55.73 นะครับ โอเค ทำการ confirm นะครับ นี่นะ ตามนี้ โอเค อ่ะโอเคติด pending password นิดนึง เดี๋ยว ผมไม่แน่ใจผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ password ตรงนี้ น่าจะถูกแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอ confirm นะครับกด confirm ไปละ โอเค complete transaction นะครับ เช็คเลยครับ เช็คเลยว่าเรียบร้อยไหมอ่ะ55.76 โอเคนะครับ ตามนี้นะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าของ Kring Swap นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราสามารถที่จะโอนเหรียญออกไปได้เลยนะเดี๋ยวมาเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ กลับมาเช็คตรงนี้อีกทีนะครับ ผมเช็คตรงนี้นะปึ๊บโอเค 55 แล้วนะครับเรียบร้อยโอเคครับผม เสร็จแล้วเรามาเช็คเหรียญตรงนี้ครับ นี่เข้าเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือกระเป๋าที่มันติดกับ Chrome นะครับ เป็นตัวปลั๊กอินที่ติดกับ Chrome นะครับ โอเค ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะโอนออกได้แล้วนะครับ ผมกดคำว่า send นะครับ เพื่อจะโอนออกนะครับ แต่ว่าเราต้องไป copy address มาก่อนนะครับ ซึ่งผมจะโอนไปที่ gate.io เลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ให้เราเข้ามาที่ gate.io นะครับ แล้วเข้ามาที่กระเป๋าของเรานะครับ เสร็จแล้วคลิกคำว่า deposit นะครับ ไปทีนึงครับ on chain deposit นะครับ อาจจะไปไวนิดนึงนะครับ Polygon นะครับ เรียบร้อย โอเคอ่ะอันนี้ address เป็นตัวนี้นะครับ เรา copy เลยครับ ตรงนี้สลับ copy ครับ copy เสร็จแล้วเรากลับมาที่หน้านี้ครับ แล้วเราก็วางไปได้เลยครับ ก็ผมจะเอาหมดเลยนะครับ 55.76 confirm ครับ confirm อีกทีครับแล้วก็ confirm ไปนะครับ เดี๋ยวรออัปเดตแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค รอสักครู่หนึ่งนะครับ จริงๆเราสามารถไปดูการโอนของเราได้เนาะ นะครับว่า confirm เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่รอแป๊บหนึ่งนะ แล้ว ตรงนี้เนี่ยนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับกว่าที่เงินจะเข้าไปที่ ตัวนี้นะครับเข้าไปที่กระเป๋าของ gate.io นะครับ นะ ปึ๊บ นี่ตอนนี้นะครับผมมีอยู่แค่ 0.008257 นะครับเดี๋ยวต้องรอดูนะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เมื่อกี้น่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าถ้าเกิดทำอีกทีนึงอ่ะน่าจะไม่ได้ลองดูอีกทีนึงแล้วกัน นะครับถ้าทำอีกทีนึงจะไม่ได้นะครับคือมันจะซ้อนกันไม่ได้อยู่แล้ว นะครับลองดูนะลองดูทำอีกทีนึงนะ แต่โดยปกติมันไม่ได้อยู่แล้วครับมันจะได้แค่ทีเดียวแต่ว่ามันต้องรอ confirm หน่อย นะครับ อาจจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับในการ confirm นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวตอนนี้ผม pause คลิปไว้แป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะกลับมา ตัดคลิปกลับมา เมื่อตอนที่เหรียญเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าใช้เวลาประมาณสักเท่าไหร่ นะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผม pause ไว้นะครับเพราะว่าการโอนเหรียญใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับแต่ตอนนี้เหรียญเข้าเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูนะ แต่เช็คจากตรงนี้ก่อน ตรงนี้นะครับ สรุปแล้วผมต้องเหลือเศษ CVTX ไว้หน่อยนึงนะ เพราะตอนแรกผมใช้หมดเลย ผมลองทำอยู่ 2-3 ทีแล้วมันไม่ไป นะครับก็เลยต้องเหลือเศษไว้หน่อยนึงนะครับก็สุดท้ายถอนไป55 CVTX นะครับโอนเหรียญไปนะครับ โอนเหรียญไปยัง gate.io นะครับ คราวนี้ผมไปเช็ค เดี๋ยวเช็คตรงนี้ก่อน เช็คตรงนี้นะครับนี่นะเข้าเรียบร้อยแล้ว success เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ไปเช็คที่ gate.io ของผมนะครับนี่เช็คตรงนี้ นี่ครับเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับจากเดิมมีอยู่ 0.008 ใช่ไหมครับตอนนี้เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วิธีประมาณนี้คราวนี้ เราก็เทรดได้เลยครับเนี่ยครับจะไปฟังก์ชันการเทรดก็ได้นะครับ เนี่ยกดคลิกเข้ามาคำว่าเทรดนะครับแล้วมันก็จะเทรดเป็น CVTX ต่อ USDT นะครับเราก็เทรดได้เลยนะครับจะซื้อจะขายตรงนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดต้องการที่จะเทรดทันทีเลยนะครับเราก็ ใช้ Market ก็ได้ครับ ตรงนี้เลือก Market นะครับ แล้วก็เรากดคำว่า Sell นะครับ เรามี CVTX เท่าไหร่นะครับ CVTX เท่าไหร่ก็ใส่ไปเลยอย่างเงี้ยนะครับ แล้วกด Sell ได้เลย อันนี้จะเข้าทันทีเลยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะครับ อ่ะเดี๋ยวผม sell ให้เลยแล้วกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนี้นะ ผมกดนะ ได้ 4.18 นะครับ sell ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้ว อ้าวโทษที มันเป็น limit ใช่ไหม เมื่อกี้นี้ผมลืมเลือกมาเลือก limit ใช่ไหม มันเป็น Market อยู่ใช่ไหม เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งโอเค อ่ะ เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะ ก็เข้ามาแล้วนะครับ 4.16 USDT ก็ประมาณนี้แหละนะครับ นี่คือเป็นวิธีการตั้งแต่การถอนเหรียญจากตัวของเกมนะครับ จนไปถึงการโอนออกมายังตัว Gate.io แล้วก็การเทรดเป็น USDT นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ